สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มา พักผ่อนกันในวันอาทิตย์นะคะ ก็ขับรถจากแถวบ้านเนี่ยมาตรงพุทธมณฑลสายสองค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มสุขนะคะ เป็นฟาร์มที่เอ่อเหมือนเป็นผักออร์แกนิกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารที่นำผัก ในออร์แกนิกที่เขาปลูกเองเนี่ยเอามาทำด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วทำไมถึงเลือกทำผักอันเนี้ย
ก็ เพราะว่าจริงๆเราทำผักสลัดตั้งนานละทำตั้งแต่แรกตั้งแต่บนดาดฟ้าแล้วก็ย้ายมาทำที่นี่ แต่ว่านู้นมันมันพื้นที่มันน้อย แล้วเราก็เลยมาขยายทำที่นี่ต่อ
บนดาดฟ้านี่ตอนปลูกก็เป็นในดินใช่เปล่าครับไม่ใช่
ใช่ในดินครับ
ไฮโดรใช่ไหม
ไม่ไม่เราไม่ทำไฮโดรเพราะเราตั้งใจทำอินทรีย์ตั้งแต่แรก
อ๋อ อ๋อ
เพราะเราเน้น
มันต่างกันไหมอะครับผัก
เออมันมันมัน
ต่างกันคือยังไงเอ่ยเรื่องไหนเอ่ย
ไอ้
สารพิษอะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าถ้าเป็นไฮโดรมันจะมีสารพิษเยอะกว่า
ไม่ไม่คือต้องเข้าใจก่อนว่าไฮโดรอ่ะมันเป็นปุ๋ยสังเคราะห์ ปุ๋ยสังเคราะห์จริงๆแล้วไฮโดรอันตรายไหมก็ไม่ได้อันตรายนะแต่ไฮโดรเนี่ยเขามีกฎการใช้คือว่าก่อนเก็บเกี่ยวเจ็ดวันจะต้องผ่านน้ำเปล่า
อืม อืม อืม
ก็คืองดปุ๋ย
อืม
ถ้าเกิดว่าบางครั้งอ่ะเราเรากินแล้วเรารู้สึกว่า
ขม
รู้สึกว่ามันขม
อืม
นั่นน่ะเพราะว่าเขาผ่านน้ำเปล่ายังไม่ครบเจ็ดวัน มันยังมีปุ๋ยตกค้างพอปุ๋ยตกค้างมันจะทำให้ให้ให้เรารู้สึกว่าขมที่เวลาเขาบอกว่าคนทำผักปลอดภัยเคยได้ยินแล้วผักปลอดภัยคิว
อืม
อ่าสัญลักษณ์คิวผักอันนั้นคือผักปลอดภัยผักปลอดภัยคือใช้ยาฆ่าแมลงได้
อืม
ใช้ยาฆ่าแมลงได้แต่อยู่ในช่วงระยะที่กำหนดใช้ยา
ก่อนเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ย
ที่เป็นพวกป้องกันพวกเชื้อราได้ แต่ต้องมีระยะการใช้เช่นเราบอกว่าก่อนเก็บเกี่ยวสี่สิบห้าวัน
ค่ะ
ต้องงดก่อนเก็บเกี่ยวสี่สิบห้าวันอย่างเงี้ย อันนี้คือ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 สิ่งที่เขาบ่งใช้
คือใช้ได้แต่ก็ว่า
แต่ถามว่าเราจะการันตีได้ไงว่ามันจะไม่ตกค้าง
ไม่ อืม
แล้วเราก็จะเราจะการันตีได้ไงว่าคนขาย จะมีจรรยาบรรณพอคือเราลงแรงปลูกไปแล้วเราก็อยากได้ต้นที่สมบูรณ์ต้นที่ได้น้ำหนักที่ดี
อืม
เพราะเองการตัดก่อนบางทีน้ำหนักมันหายอะไรหายเนี่ยมันมัน
ค่ะ
ใช่มันก็หลายๆอย่าง มันก็ไม่ขาดทุนหรอกมันก็คือกำไรน้อยลงพูดอย่างนี้ได้
อืม
การหมักดินหนึ่งครั้งเราจะปลูกประมาณสามรอบถึงสี่รอบ นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนดินออก
อืม
สามสี่รอบก็คือเรา
ถ้าครบแล้วเอาดินไปไหนอะครับ
ปลูกต่อเลย
ไม่ได้ไปไหนเราก็หมักบนนี้เลย
อืม
อืม
ครับหยุดกิน ต้นกล้ามันก็จะสร้างใบขึ้นใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆไอ้ใบที่มันเคยเสียหายล่างๆเนี่ยยังไงเราก็ต้องเด็ดทิ้งเพราะว่ามันเป็น
ปลูกแบบอินทรีย์ก็คือจะไม่ใช้สารเคมี แล้วก็จะเป็นการปลูกแบบ sustainable นะคะ ก็คือเขามีดินแล้ว มีหญ้าแล้ว เขาก็ถอนหญ้าออกมา แล้วก็มาทำเป็นปุ๋ยได้นะคะ หมักกับดิน ซึ่งทุกอย่างใน ฟาร์มของเขาเนี่ยเป็นแบบหมุนเวียนหมดเลย ก็เป็น zero waste นะคะ ก็เป็นฟาร์มตัวอย่างที่ เฮ้ย มันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนที่อยากจะทำฟาร์ม ของตัวเองนะคะ ที่ฟาร์มสุขนะคะ เขาก็มีถ้าใครอ่ะกำลังทดลองปลูกผักไฮโดรหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเมล็ด ให้ซื้อกันด้วยนะคะ มีเยอะมากๆ ตอนแรกเราเคยไปซื้อที่นึงคือมันแบบให้แค่แปดเม็ดเอง อันนี้คือแบบจัดเต็มมาก
ถุงละร้อยถึงสามร้อย
เป็นถุงละร้อยหรือสามร้อยเม็ดนะคะ ลองเอาไปปลูกกันได้ค่ะ